สวัสดีครับผมทนายวสวัตติ์ครับวันนี้ก็พบกันอีกแล้ว ห่างหายจากการทำคลิปไประยะเวลาหนึ่งนะครับวันนี้ก็กลับมาทำคลิปใหม่อีกครั้งหนึ่งผมเองก็จะเอาคำถามจากทางท่านผู้ชมแหละครับที่มีการสอบถามกันเข้ามานะครับก็วันนี้ก็จะมีประเด็นในเรื่องของในกรณีที่ไม่ไปศาล ผลจะเป็นอย่างไรและในกรณีที่ศาลพิพากษาให้โจทก์ชนะคดีแล้ว ลูกหนี้หรือจำเลยไม่สามารถชำระหนี้ได้ตามกฎหมายจะต้องติดคุกหรือไม่อย่างไรนะครับวันนี้ก็จะมีคำตอบครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องอธิบายในเรื่องของกระบวนการดำเนินคดีก่อนนะครับส่วนมากคนที่ถูกฟ้องร้องดำเนินคดีกันเข้ามาเนี่ย หรือจำเลยที่ถูกฟ้องร้องนะครับส่วนมากก็จะเป็นคดีแพ่งนะครับแล้วก็จะเป็นคดีผบ.ส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นคดีจำพวกกู้ยืมบัตรเครดิตนะครับเช่าซื้อหรือขอสินเชื่อบ้านอะไรพวกนี้ คดีจำพวกนี้ก็จะเป็นคดีประเภทผบ.หรือคดีคุ้มครองผู้บริโภคนะครับเวลาที่โจทก์เขาฟ้องร้องดำเนินคดีมาเนี่ยเขาจะมีการส่งหมายเรียกและก็ สำเนาคำฟ้องนะครับ มายังภูมิลำเนาของท่าน นะครับตามหมายเรียกเนี่ยจะมีการกำหนดไว้ก็คือว่า ไกล่เกลี่ยให้การแล้วก็สืบพยานนะครับหลายท่านมีคำถามว่าเอ๊ะทำไมมันมี3นัดในเวลาเดียวกันหรือในวันเดียวกันนะครับก็ขอแยกอธิบายอย่างนี้ครับว่า ตรงเอกสารนะครับตรงหมายเรียกเนี่ยก็จะมีการระบุไว้ว่าไกล่เกลี่ยนะครับในกรณีที่ท่านไปศาลเนี่ยนะครับในวันนั้นวันแรกเลยเนี่ย ก็อาจจะมีการไกล่เกลี่ย กัน ต่อหน้าศาลหรือศาลอาจจะเป็น ช่วยในการไกล่เกลี่ยว่าโอเคว่ามีต้นเท่านี้ดอกเบี้ยเท่านี้คุณสามารถที่จะชำระกันได้หรือเปล่าถ้าสามารถที่จะตกลงกันได้เนี่ยในวันนั้นก็อาจจะต้อง ทำ สัญญาประนีประนอมยอมความต่อกันนะครับ ประเด็นที่2นะครับให้การคืออะไรให้การคือในกรณีที่จำเลยเห็นว่าคำฟ้องของโจทก์เนี่ยไม่ถูกต้องหรือมีข้อต่อสู้ทางกฎหมายไม่ว่าจะเป็นข้อเท็จจริงหรือข้อกฎหมายนะครับ ตัวจำเลยเองเนี่ยก็มีหน้าที่ในการแต่งตั้งทนายความเนี่ยในการต่อสู้คดียื่นคำให้การเข้ามาในวันนั้นเลยนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะมีคำถามว่าแล้วถ้า ไม่สามารถแต่งตั้งทนายความได้ในวันนั้น หรือตนเองเนี่ย นะครับไม่มีความรู้ทางด้านกฎหมายเลยนะครับก็ไม่รู้ว่าจะสู้อะไร นะครับ ก็ไม่สามารถที่จะยื่นคำให้การได้ในวันนั้นนะครับ ในกรณีที่ท่านต้องการที่จะต่อสู้คดี หรือต้องการที่จะยื่นคำให้การ แต่ว่าในวันแรกเนี่ยท่านยังไม่พร้อม ท่านเองก็ต้องมีเหตุและมีผลนะครับ ไปแถลงต่อศาลว่าด้วยเหตุอะไร นะครับ ว่าไม่สามารถที่จะยื่นคำให้การ มาในวันนี้ได้นะครับ แล้วก็ประสงค์ที่จะต่อสู้คดีนะครับ ท่านก็ต้องแถลงว่าท่านเองเนี่ยประสงค์ที่จะไป หาทนายความในการต่อสู้คดีนะครับ ถ้าท่านมีเหตุผลเนี่ยให้ต่อศาล ศาลเองก็จะอนุญาตให้ท่านเลื่อนคดีออกไปนะครับ ต่อมานะครับก็จะมีในเรื่องของ สืบพยาน สืบพยานคืออะไร ในกรณีที่ ท่านไม่ได้ไปศาลนะครับ หรือในกรณีที่ท่านไปศาลแต่ท่านไม่ประสงค์ที่จะต่อสู้คดีนะครับ ในกรณีนี้ครับศาลเองก็จะมีการให้โจทก์เนี่ยสืบพยานไปฝ่ายเดียวนะครับ ก็โจทก์เขาเองก็มีหน้าที่ที่จะต้องเตรียมเอกสารมาในวัน นั้นเลยนะครับ เพื่อที่จะทำการสืบพยานต่อหน้าศาล หลังจากที่มีการสืบพยานกันแล้วเนี่ย ศาลเองก็จะมีการพิพากษานะครับ ภายหลังจากที่ศาลมีคำพิพากษามาแล้วนะครับ โจทก์เองก็จะมีสิทธิและหน้าที่ตามกฎหมายที่จะทำการยึดทรัพย์บังคับคดี หรืออายัดเงินเดือนของลูกหนี้ได้ตามกฎหมาย ในกรณีที่ท่านไม่สามารถชำระหนี้ได้ตามกฎหมายนะครับ ก็ เมื่อเป็นคดีแพ่งแล้วเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นเรื่องของทรัพย์สินนะครับ เป็นเรื่องของตัวเงิน ถ้าท่านไม่มีทรัพย์สินให้เขายึด หรือไม่สามารถชำระหนี้ได้ก็ไม่มีโทษทางอาญา หรือไม่มีการที่จะต้องไปติดคุกชำระหนี้แทน อย่างนี้ไม่มีครับ สำหรับในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ที่มีการติดตามคลิปช่อง YouTube ของผมนะครับ แล้วก็ถ้าท่านใดมีข้อสอบถามข้อกฎหมาย ใดๆนะครับ ท่านเองก็สามารถที่จะสอบถามข้อกฎหมายเข้ามาภายใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็ถ้าท่านผู้ชมเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้ช่วยกันกดแชร์ ถ้าคลิปนี้ดีขอให้ช่วยกันกดไลค์ และท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ขอช่วยกันกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ